เช้ามานะคะที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ มีหมอกลงแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ใกล้ๆ ทางเต็นท์ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็มีกาแฟแล้วก็ข้าวต้มให้บริการในตอนเช้าด้วยค่ะ
โอ้สวัสดีครับ เจ้าของกฐินเงินล้านที่วัดเขาดินนิมิต
สวัสดีครับ
นี่เซียน
ครับ
เซียนพระตัวจริงคือโอหนองคาย
สวัสดีครับ
ครับนี่คิดคอมดีไซน์ป๋าก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่าจะไปเที่ยวเอ่อดอยอินทนนท์ต่อ
Welcome to ม่อนพระจันทร์ทรงกลด at the Chiangmai. So in the winter, if you want to relax with your family, I recommend to this here.
โอ้สวัสดีครับคุณต้อม
อ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ เป็นไงบรรยากาศวันนี้ฮะ
สวรรค์บนดินนะชัดพี่นี่แหละครับบรรยากาศเชียงดาว
นี่นะฮะ นี่คือเอ่อดาวบนดินนะฮะที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะนี่นะครับ
ผมว่าจุด top view สูงที่สุดในอำเภอเลยนะฮะเนี่ย
ครับผม
ครับ
ก็ตอนเช้ามันจะเป็นทะเลหมอกนะครับ ตรงนี้นะฮะแต่ว่ายามค่ำคืนนั้นเราก็มานั่งชมดาวบนดินนะฮะดาวบนฟ้าจรดดาวบนดินกันนะครับ
เดินทางไม่ไกลด้วยนะครับเนี่ยปกติผมไม่ดูวิวแบบนี้ที่สัตว์ปะเกียะ
ครับผม
ได้วิวแบบนี้ฮะแต่สัตว์ปะเกียะนี่ต้องใช้เวลาเดินทางไปชั่วโมงนึง
ครับ
ครับแต่ที่นี่เดินทางแป๊บเดียวเองจากตัวอำเภอมา
ครับผม
สิบห้านาทีก็ไม่ถึง
โอ้ขอบคุณครับนี่บรรยากาศมีหลายรูปแบบนะครับ วันนี้นะครับ นี่มีอ่ากางเต็นท์ก็มีนี่นะฮะพี่ๆเข้ามากางเต็นท์นี่นะฮะโอ้สวัสดีครับผมโอ้มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ โอ้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับ นี่สันกำแพงนี่เองนะครับเนี่ยนะฮะคือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นี่ที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับ นี่นั่งทานหมูกระทะกันนะสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับมาจากไหนกันครับเนี่ย
สันกำแพงค่ะ
ว้าวสาวงามสันกำแพงอ่านี่นะครับยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับนี่นี่คุณพี่นี่คุณพี่ท่านเป็นเอ่อตชดนะนี่ อยู่กับป่ากับเขาอยู่แล้วนะฮะแต่บอกว่าวันนี้พาลูกสาวมาเที่ยว นะฮะเพราะว่าลูกสาวเป็นพยาบาลเนี่ยอยู่แต่ในเมืองนะฮะไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้นะฮะก็เลยได้พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับนี่นะฮะ นี่ เมื่อกี้ไปไปสะพานบุษดีชมจันทร์นี่ยังครับ
อ๋อ ตรงนั้นเหรอคะสวยมากค่ะ
ครับ ครับอันนี้เป็นเป็นเพื่อนของบุษดีเลยนะฮะ
อ๋อ เป็นรุ่นน้องค่ะ
ชื่อ อ๋อรุ่นน้องของบุษดีใช่ไหมฮะ
ลูกค่ะรุ่นน้องบานชื่นที่สันทรายวิทยาคมค่ะ
อ๋อ ครับผมนี่สะพานบุษดีชมจันทร์นี่ตอนเช้าเช้าเนี่ยนะฮะ ชมทะเลหมอกนะฮะเหมือนว่าเราอยู่ยืนอยู่บนทะเลหมอกกันเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปถ่ายบนทะเลหมอกกันครับเนาะครับวันนี้รายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ ได้มีโอกาสได้ต้อนรับเสียดอนสวัสดีครับเสียดอน
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
โอ้ สวัสดีครับเสียดอนนี่ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท
โชคสุวิทย์พัฒนา
โชคสุวิทย์พัฒนานี่ใครไปจังหวัดชลบุรีนะฮะจะต้องรู้จักบริษัทนี้นะฮะโชคสุวิทย์พัฒนานี่คือกรรมการผู้จัดการบริษัทแต่ทำตัวธรรมดามากเลย
ชิวๆครับชิวๆเอาสไตล์บ้านๆเรา
นะ ขับ ขับรถไถเองบ้างนะฮะเนี่ยนะฮะเดี๋ยว
เอาแบบง่าย
ขับรถไถเองก็มีนะฮะ
เรื่อง เรื่องเรื่องรถทุกอย่างเอาทุกอย่าง
นะบางวันก็เห็นตัดหญ้าเอง <laughs> นี่คือเสียดอนนะฮะนี่ท่านเป็นเจ้าของประธานกรรมการบริษัทรีไซเคิลในชลบุรีนะฮะ
ๆ เจ้าของกฐินเงินล้านที่วัดเขาดินนิมิตร
ยานนิมิต
นี่เจ้าของกฐินเงินล้านที่วัดเขาดินนิมิตด้วยนะนี่ใครคนที่จัดคือเสียดอนนะฮะทุกๆคนเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยฮะให้ให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ได้รับชมกัน
วัดเขาดินยานนิมิตครับพี่ ครับ
นะครับ
พิมพ์คำว่ากฐินเงินล้านวัดเขาดินยานนิมิตขึ้นเลยครับ
ด้วย
โอ
นะครับขึ้น้เขาเลยครับท่านประธานครับ
เป็นเกียรติโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับผม
ครับ
ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะนี่พี่ชายนะเสียไกล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะเสียไกลนะฮะ นี่เสียไกลนี่ก็เคยมาเยี่ยมเยียนก็โอ้โหเกือบสามปีแล้วพี่ไกลเนาะไม่ได้มาไม่ได้เจอกันนะฮะ
โอเคครับ
นี่ก็โอ้เดือนเดียวก็สามปีแล้วครบสามปีแล้วไม่ได้เจอกันนะฮะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
วันนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะพี่น้องกันคิดถึงกันนะฮะหลายปีแล้ว
เหมือนพี่เหมือนน้องมาอยู่ด้วยกันคิดถึงกันอยู่ไหนก็ต้องมาหากัน
ใช่ ใช่เนี่ยฮะคิดถึงกันก็ไม่ได้เจอพี่ไกลเนี่ยสามปีเกือบสามปีแต่
สายบุญสายบุญครับสายบุญจึงไม่เจอกัน
ครับแต่ว่าอ่าเสียดอนนี่ยังเจอกันเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ก็
อ่านี่นี่ ทุกทุกคนนี่สำหรับ เซียนพระเครื่องทั้งหลาย
สวัสดีครับ
นี่คือโอหนองคายนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่เซียนเซียนพระตัวจริง
เซียนพระตัวจริง แห่งจังหวัด
ครับ
คือโอ
หนองคาย
เป็นคนตัดสินภาคภาคอีสานครับแต่ว่า
หนองคาย
อ่าหลวงพ่อพระไสย
สุดท้ายแล้วก็ต้องมาคารวะ
ฮะ
ม่อนพระจันทร์ทรงกลด
ว้า วนี่ยินดีต้อนรับเซียนใหญ่นะฮะ
ครับพี่ครับสุดยอดครับสุดยอดได้ได้ยินข่าวว่ามีสกายวอล์กด้วย
ว้าวนี่
เป็น
เขาผมขอเรียกสกายวอล์กแล้วกันสวยมาก
เป็นน้องชายทรงกลดก็ว่าไป
ครับผม ฮะ
นะครับ
เลย
เนี่ยยินดีต้อนรับนะเซียนโอนะครับยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดแล้วก็
ครับผมครับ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  ครับ ครับม่อนพระจันทร์ทรงกลดรับเช่าพระนะครับ
นี่นี่ถ้าใครสนใจพระเครื่องที่ดีๆนะหรือว่าพระเครื่องเนี่ยเขา
ครับผม
พระพระเครื่องที่เป็นของแท้
เซียนโอเนี่ยเขาเป็นกรรมการตัดสินพระเครื่อง
ครับ
ของภาคอีสานด้วย
ภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศครับ
นะฮะแล้วก็ ไปติดต่อยังไงก็คือเหมือนว่าเขาจะติดต่อเซียนโอที่ติดต่อได้ยังไง
ศูนย์หกสาม สองแปดเก้า สี่หกหกหกครับ
เอาช้าๆหน่อยสิ
ศูนย์หกสาม สองแปดเก้า สี่หกหกหกชัดเจนครับพี่
พระเครื่องดีต้องเซียนโอหนองคายทุกๆคน
หนองคายครับพี่ครับขอบคุณครับเย้
นี่
ยังไม่จบยังไม่จบ
นี่ อ้าว
เอาด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้คุณคุณหน้านี่คิดคอมดีไซน์ไม่ใช่เหรอฮะเนี่ย
จริงฮะ
ฮะคิดคอมดีไซน์
ผมมาไกล
ฮะ
ผมมาไกลมากสวัสดีครับทุกคน
นี่ ครับนี่คิดคอมดีไซน์นะฮะที่เชียงดาวนี่เสียต้อมเสียต้อมเชียงดาวนี่ไล่แสนเสน่ห์เชียงดาว
ครับ ครับครับ ครับ แสนเสน่ห์เชียงดาวครับ
ว้าวนี่แต่นี่ก็น้องชายวันนี้มาบ่อยนี่เจอกันบ่อยเพราะอยู่เชียงดาวอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ต้อนรับพี่ๆมาต้อนรับพี่
ยินดีโอ้ยินดีที่ได้ต้อนรับ
เซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์สุดคนสุดท้าย
ๆเซอร์ไพรส์สุดมีเยอะ
ทุกๆ
เซอร์ไพรส์สุด
เซอร์ไพรส์
คนนะฮะ
เซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์สุด
เซอร์ไพรส์สุด
โอ้
เซอร์ไพรส์สุดๆคนนี้แฟนนายกอบต
โอ้มาแล้วนะนี่สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระแต
โอ้สวัสดีครับนี่ท่านเป็นอ่าเขาเรียกว่าแฟนของนายก
นายกกระแต
อ่า
นายกกระแต
นายกกระแต อ่า สมัยชนะราชอ่า
สมัยชนะราชที่
ที่หนองคายตำบลหนองหลวง
หนองคายนี่นะฮะโอ้ยินดีต้อนรับครับวันนี้
ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่
เป็น โอ้นะครับยินดีต้อนรับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับ
เป็นเป็นเป็นนายกชื่อดังครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับผม
ครับผม
นี่ขอบคุณครับ พาเพื่อนๆไปเดินที่สะพานบุษดีชมจันทร์นะฮะ นี่ยืนอยู่บนทะเลหมอกเลยนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ดอยหลวงเชียงดาวเป็นสีทองนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ เนี่ยนะฮะนี่คือมองมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยคือทะเลหมอก ในบนม่อนพระจันทร์ทรงกลด นี่นะฮะ ตอนนี้เป็นไอขึ้นมาแล้วฮะเริ่มตีเป็นไอนะฮะเมื่อกี้ยัง โอ้ยังยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะฮะ
ตื่นเช้ามานะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ มีหมอกลง แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ใกล้ๆ ทางเต็นท์ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็มีกาแฟแล้วก็ข้าวต้มให้บริการในตอนเช้าด้วยค่ะ ใครที่อยากมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ ม่อนพระจันทร์ทรงกลดอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ Welcome to ม่อนพระจันทร์ทรงกลด at the Chiang Mai. So in the winter, if you want to relax with your family, I recommend to this here, the ม่อนพระจันทร์ทรงกลด at เชียงดาวเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ กินข้าวต้มหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นั่งทานข้าวต้มกันแล้วก็มาชมวิวนะฮะกันต่อนะฮะก็ หลังจากนั้นจะเดินทางไปเที่ยวไหนกันต่อครับ
ไปไหว้อนุสาวรีย์อ่ะ
วัดบ้านเด่น อ๋อพระสถูปเมืองไง
ค่ะ
โอ้ครับผมนี่พระสถูปเมืองงายอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับนี่นะครับหลังออกกำลังกายมาแล้วนะฮะเสียดอนกับเอ่อเซียนโอเซียนพระก็ มาจิบข้าวต้มกันนะฮะยามเช้าที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่นะครับ
อร่อยไหมครับ ขอขอขอซดข้าวต้มก่อน
เอาเอาเอาโอ้
สุดนะ
น่าน่ากิน
สุดครับ
นี่ยังไม่ได้ปรุงนะครับ
ยังไม่ได้ปรุงยังไม่ได้ปรุง
นี่เป็นไงครับเป็นไง
นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะครับ
เป็นไงครับ
สดสด
ครับผมแหม
อร่อยมาก
เนี่ยนะครับ
ลองมาชิมดูนะครับ
ครับผม
ตรงเนี้ย
การันตี
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้โฆษณานะเพราะมากินหลายเที่ยวแล้วอร่อยครับ
อ่ะเสียดอนนี่เสียดอนนี่เขา มาทุกปีนะครับนี่นะฮะได้มาชิอ่าลองลิ้มชิมรสข้าวต้มที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดกันทุกๆปีนะครับนี่
ใส่น้อย มีมีหนุ่มรูปหล่อเขามาต้อนรับด้วยใช่ไหม
ครับผมนี่เสียต้อมเสียต้อมคิดคอมดีไซน์นี่นะฮะ
คลิกคอมคลิกคอมเขาดังมากครับ
ออกออกคลิปบ่อยเหลือเกิน
โอ้สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากปลายด้ามขวาน
ปลายด้ามขวานนะฮะเดินทางมาจากจังหวัดอะไรนะครับป๋า
สงขลา
สงขลา
เจอเจ้าเจ้าพ่อเชียงใหม่
นี่ไม่
มาพามาต้อนรับ
ป๋าเข้ามาหาผมตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปั่นจักรยานจากบ้านถวายนะฮะมาถึงม่อนพระจันทร์ทรงกลด สมัยที่ป๋ามาในยุคนั้นนี่ยังเป็นดินแดงอยู่นะป๋าเนาะโอ้โหนี่ แปด ปีผ่านไปยังเหมือนเดิมนะฮะป๋าขอบคุณที่ยังคิดถึงกันนะครับเป็นแฟนรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ ถ้าใครไปที่บ้านถวายนะทุกๆคนนะป๋าเขาจะเปิดอ่าร้านพวกแกะสลักใช่ไหมป๋าชื่อร้านอะไรครับป๋า
ร้านย้อนยุคครับ
ร้านย้อนยุค
ครับ
ขายพวกอ่าอะไรครับ
ไม้แกะสลักครับ
โอ้ ไม้แกะสลักเนี่ยนะฮะ
ครับเป็นลำ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอหางดงเชียงใหม่
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าบ้านถวายเขามีชื่อเสียงนะครับ
บ้านถวายครับ
ครับสวัสดีครับโอ้นี่น้องน้องน้องๆกำลังเดินทางจะขึ้นดอยหลวงกันนะฮะโชคดีนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเยี่ยมเยียนกันใหม่ครับผม นี่นะฮะนี่น้องๆก็กำลังจะขึ้นดอยหลวงกันนะฮะนี่ถ้าใครไปที่บ้านถวายนะทุกๆคนนะนะฮะร้านป๋าเขาที่ที่ป๋าเขาบอกชื่อร้านเมื่อกี้เนี่ย
ร้านย้อนยุค
พวกร้านย้อนยุคเนี่ยไม้แกะสลักหรือว่าต้องการที่จะไม้แกะสลักหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสามารถไปที่ร้านย้อนยุคนะที่บ้านถวายได้นะทุกคนนะนี่นะครับเจ้าของร้านนั่งกินข้าวต้มอยู่เนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะครับ
ข้าวต้มเห็ดหอมอร่อยมากที่นี่
ครับผม
อร่อยอร่อยครับ
โอ้โหอร่อยมากครับ
โอ้นี่ฮะจิบข้าวต้มท่ามกลางสายหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะ
โอ้ย
ถ้ามาเชียงดาวก็ต้องมาพักที่นี่ครับ
ครับ โอ้นะครับนี่คือบรรยากาศทะเลหมอกที่ใกล้ตัวเมือง
<laughs> ครับ ใช่
ต้องจองล่วง
ที่สุด
ครับใช่ครับ
หน้านะครับ เพราะว่าที่นี่คิดว่าเต็มตลอดทั้งปีต้องจองล่วงหน้า
นี่ นะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ
ครับพี่ถ่ายมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมาได้
นี่นะครับ วันนี้เมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยป๋าเขาปั่นจักรยานมานะ
วันนี้ป่าเขาพามอเตอร์ไซค์มา
แต่วันนี้นะฮะโอ้โหนี่นี่ทุกๆคนนี่นะฮะโอ้โหนี่วันนี้มาสไตล์แบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะ นี่สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทานข้าวต้มหรือยังครับ
ครับเรียบร้อยครับ
โอ้ครับผม
อร่อยครับ ครับบรรยากาศดีอาหารอร่อยครับ
ครับ ข้าวต้มข้าวต้มเป็นไงบ้างป๋า
ก็อร่อยครับ
โอ้นี่นะครับ
บรรยากาศดีมาก เจ้าของอัธยาศัยดี
ครับ
ต้อนรับดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ
มีความสุขครับ มีความสุขครับครับ
ขอบคุณครับป๋าก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ
ไม่มีแต่ละ
ครับ
เพราะว่าจะไปเที่ยว
เออเดี๋ยวเรานำอยู่
ดอยอินทนนท์ต่อ
ดอยอินทนนท์ครับไว้โอกาสหน้าค่อยแวะมา
ครับผม
เดินกัน
มาเชียงดาวต้องพักที่
ครับผม
เดิน
นี่ครับ
ขอบ
ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับ
ขอบคุณป๋ามากๆนะครับขอบคุณ
เล้งเลย
ครับ
ที่ให้เกียรติลูกหลานนะฮะยังมาแวะเวียนมาหาตลอดนะครับ
เล้งหมายเลยนะ ถ้าเราชอบปุ๊บ เขาจะส่งงานเราที่บ้าน
นี่นะครับ
เจ้าของใจดีสถานที่วิวบรรยากาศสุดยอด
ต่อแล้ว
นี่ก็กำลังเตรียมตัวกันนะฮะทุกคนเตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่ท่องเที่ยวต่อนะ
เตรียมตื่นเต้นกับบรรยากาศ
ครับ
ออฟโรด
จะไปดอยอินทนนท์นะฮะเมื่อคืนเมื่อ เมื่อเมื่อเช้านี้แค่สิบกว่าองศานะฮะ ประมาณสิบเอ็ด สิบสองแต่ถ้าป๋าขึ้นไปดอยอินทนนท์กันนี่ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสักเจ็ดแปด
อืมถึงตอนกลางคืนเหรอ
นะเจ็ดแปด ต้องขึ้นครับผม
อ๋อ
ครับน่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับนี่นะฮะ
อืม
ในตัวเดียว
นี่ขนาดสายๆนะฮะสายๆแล้วก็หมอกก็ยังยังมีอยู่ฮะที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็ ป๋าเขาก็กางเต็นท์เหมือนกันนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวลงบันพือครับ
ได้บรรยากาศนะครับ
ไอ้พี่น้ำลงก่อน
สวัสดีครับป๋า
ลงที่ขั้น
โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนก็คนวิ่งก็พี่บิวแล้ว
เป็นไงบ้างครับอากาศเมื่อคืน
โอ้หนาวได้ได้ครับ
ก็พี่
สิบกว่าองศานะคืนครับ
สิบกว่าองศาครับผมครับก็ยังไม่ไม่ไม่ลงถึงเลขตัวเดียวครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ไปดอยอินทนนท์ไหมยังครับ
อ่ายังครับนี่ทางป๋าจะไปอินทนนท์กันครับ
อ๋อ
วันนี้จะไปอินทนนท์กันต่อครับ
ผมมาจากอินทนนท์
ครับอ๋อเป็นเลข
ครับ
หนาวไหมครับ
ประมาณแปดองศาครับช่วงเช้าใช่ใช่
แปดองศาใช่ไหม แต่ที่นี่มันประมาณสักสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
อืมครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับผม
ขอบคุณครับ ครับ
โชคดีค่ะ ค่ะ